มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แกงเห็ดเด้อ แกงเห็ดขม ของฝากจากชัยภูมิ แกงเห็ดขมใส่อีหยัง อันนี้อีหลอกเด้อครับเด้อ นี่อีหลอก อีหลอกเป็นตอน เพิ่นแช่ต้มแช่ตู้เย็นไว้ให้ เพิ่นส่งมากว่าสิถึงก็ โอ้ ก็เลยเละเบิดครับ อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขม ก็เลยเอามาแกงใส่กับอีหลอกนี่ล่ะ บ่รู้ว่าสิแซ่บหรือบ่ ต้มไปสองสามรอบแล้วบ่รู้ว่าจืดหรือยัง เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ แกงเห็ดใส่ผักติ้ว
แซ่บบ่กี้
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองครับพี่น้อง
คนเนี้ยว่ามักกินส้ม ทานวิตามินแล้วแม่ แม่นบ่กี้ ไก่ตี ไก่เด้ ตีมันขาด
เป็นไง
ขมนิด
ขมนิดๆ รวมๆ แล้วเป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่ ลองซิมเบิ่งดูอีหลอกนะ ลองซิมดูอีหลอก
อีหลอกเนาะ แกงบ้านเฮาใส่ยะนางเนาะ
นี่
จะเบื่อ
อีหลอก
อีหลอกแซ่บนะ
ลองซิมเบิ่ง หวานบ่
ฮะ จะออกเปรี้ยวๆ นิดนึงพี่หลอก ด้วย
อีหลอกออกเปรี้ยวๆ
ใส่เห็ดขมนิดเดียว
นอนมากินบ่
กินข้าวแล้ว ถุงใหญ่
เห็ดขม
เต็มไปถุงหนึ่ง
ดอกบานมันคืออยู่ขมเนาะ
ว่าจะได้กินเนาะ แกงหน่อไม้ก็ได้เนาะ
เขาจะเอามาที่ขม
คนไทยแต่คนสูงมันใช้ของมันแต่
สวบงับ
มะนาวก็ต้องเอามาเนาะ
แซ่บบ่ เออ
เออ เห็ดนี่มันอยู่ตรงกุ๊กจิ๊กเด่นเนาะ โอ้โห แล้วมันแม่นเห็ดอันเนาะ เห็ดหยังก่อนเรื่อง
เห็ดหวาย
แม่นบ่
เห็ดหวายขม
มันแม่นเห็ดอันนี้เกินเห็ดหยัง เห็ดหยัง เห็ดเผิ้งขมเนาะ บ่แม่นเห็ดเผิ้ง
แต่อยู่บ้านเฮาเขาเอิ้นเห็ดหวาย เห็ด แต่นี่อยู่พี้เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งขม
มาเอา
บ้านเฮาก็เห็ดเผิ้งก็อีกอันหนึ่ง
เห็ดเผิ้งหวานอีกอันหนึ่งเด้อ
เราคือกัน
มันก็ว่าแล้วที่นี่ เขาที่นี่ละพันหนึ่ง ยังค้าง 500 มันเราไปเอาไก่มากิน เออ มันว่าให้ไปเอาไก่
เลยเอาไก่มาแทน
พอเดินที่นี่ก็เลยบ่ใส่แล้ว
อีดอก คือว่าได้ สู่แกงเห็ดเผาะมันบ่ได้ใช่ไหม
ของ
กินข้าวแซ่บ
ของบ้านน่ะแซ่บนะ บ้านนี้บอก ของเจ้ามันจะบอกแซ่บ
กิน
เห็ดเผาะเจ้ามันจะบอกแซ่บ ถ้ามันร้อนเมื่อวานนี่มันสิรู้สึกกินอันไหนเนาะ
กินจะตั้งให้ปะ